นี่ นี่กูเคาน์เตอร์กูเป็นไงกู
อุ๊ย หลบ โอ้โฮ
ulti กูมาแล้ว มัดเคาน์เตอร์กูหลบไง เฮ้ยหรือไปยามาโนอุจิอิปโปดีวะเกมมวยอะไรชื่อที่กูบอกไงกูกด play แล้วน้องแล้วเจอกันรุ่นเฟลเทอร์เวทไอ้น้อง
ทักษะการต่อสู้มันต้องมาสุ่มด้วยเหรอวะ
เนโกะบอกว่าให้ไปยืนตรงวงแล้วเข้าสนามเว้ยเอ้ยสวัสดีคุณน้องแพรก่อนเนโกะด้วยนะครับสวัสดีครับเอ็เจนี่ไง
มัน มันใช้จอยได้
เรา ไม่รู้ว่าใช้จอยด้วยวะสไตล์การต่อสู้โอ้ยหมุนไอ้เหี้ยกูหมุนเลย
กูได้กำปั้นเหล็กสีทองมาไอ้น้อง
กูได้เป็น
โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์
กูได้เป็น เอ้ย
ไหน <chuckles>
กูได้เป็นเอ้ยกูได้เป็นยามยาวคือเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ยางยาวสู้กำปั้นเหล็กตำนาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะน้อง
เจมึงต้องมานี่เลยขึ้นสนามกูดีกว่านี่มึงเดินเหยียบไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเอ้า เฮ้ย
อ้าว ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆๆๆเออ
เฮ้ยอันนี้ฝั่งนี้เจฝั่งนี้เออฝั่งนี้เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยเพลงอย่างดังไอ้น้อง เข้ามาไอ้เหี้ยไอ้โฟอาร์มเข้ามาเฮ้ยมึงยังไงวะมึงยังไงมึงยังไง เอ้ยไอ้เหี้ยกูหลบนี่ไงนี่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 ไอ้น้องกูอ่ะหมัดเยอะเอ้ยกูตั้งการ์ด
ทำไมกูทำไมกูต่อยไม่ได้วะ
เจ้า อืมกูเอ้ยเอ้ย
อ๋อนี่ไง เออ
เอ้ยหมัดขวา เฮ้ยกูเอ้ยกูหลบนี่นี่กู แยบกูแยบกู
น้อง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
อ้าวกูกดเลขสอง <chuckles>
อะไรวะเฮ้ยเอ้ยกูอีโมจิเลยกูเขาแล้วเฮ้ยไอ้นี่เอ้ยจะเหลี่ยมกูจะเหลี่ยมกู อะไรโอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกอดกอดเอ้ยกูกอดเลยอืออืมเคาน์เตอร์กูเคาน์เตอร์ยังไงไงเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจุกอุ้ยจุกต่อยหน้าท้องต่อยหน้าท้องอืมกาดมึงตกไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรครับ
ไม่หลบ ปุ่มแม่งเหี้ยมากเลย
เฮ้ย
ขอแบบเล่นในจอยได้ไหมอะ
อืม
ปุ่มแม่งนิ้วปลาบึกมากอะ
เอ้ยกู เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูจุกเอ้ยกูกาดกาดโอ้ยอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมอืมต่อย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 เอ้ยอืมกูอัปคัตอัปคัตไอ้น้องอะไรครับอะไรครับอะไรครับเฮ้ยกาดมึงเอ้ยเลื่อนเพิ่มขึ้นเลยมึงเอ้ยมึงมึงเป็นสายโอ้ยโอ้ยโอ้ยกาดกาดกาด
เฮ้ยแรงกูหมด ไม่บอก
เฮ้ยกาดอุ้ยโอ้ยกูจุกกูจุกอืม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 กาดมึงแตกมึงเอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย <chuckles> เหนื่อยไอ้น้อง <chuckles>
เอ้ยกูได้กูได้ไอ้กูหลบกูหลบงึงเคาน์เตอร์เฮียอะไรครับมือมึงสั้นเลยน้องมือมึงมือมึงมือมึงสั้นเฮียเฮ้ยหลบอุ้ยโอ้ยกูจุกกูจุกกูจุกเฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊กูตั้งการ์ดก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ยกูเหนื่อย <chuckles>
ต่อยเลย ไอ้เหี้ย skill โรงแรมอะกูเดี๋ยวกิวโรงแรมอะกู
อะฮะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว แน่จริงก็เข้ามาสิ
เอ้ยเอามึงก็เข้ามาดิมึงกูต่อยมึงก็หลายหมัดไม่จึงเข้ามาเข้ามา
ไอ้เหี้ย
กู โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูหลบเฮ้ยเฮ้ยกูหลบ
เฮ้ย มันหลบ
อืมกูหลบ
มันหลบอย่างงี้ได้เหรอวะ?
ไม่รู้กูทำไงไม่รู้กูทำไงไม่รู้คำ
ทำไง โอ้โฮไอ้ขี้โกง ไอ้เหี้ยไอ้ขี้โกง
กูหลบตามจังหวะไง
เฮ้ย
เฮ้ยยิงโอ้ยโอ้โหหมัดมึงแม่งไอ้โคตรหนักเลยเฮ้ย
เออ <laughs>
เฮ้ยโอ้
ขอหน่อยแล้วกัน <chuckles>
ไอ้เหี้ยนี่แม่งมูตกาดเฮ้ยเฮ้ยเจอ
ไอ้ คนอ่อนแอก็แพ้ไปนะน้อง
เจอยกสองหน่อยน้องกูฟื้นละ
เฮ้ยเลือดกูเหลือนิดเดียว
มาละ เอ้ยกูบุกก่อนเลยเอ้ย มึงกับแม่งโกงกูไอ้เหี้ย
<chuckles> เหนื่อยอะ <chuckles>
เฮ้ยกู
อุ๊ย
นี่ไงโอ้ย
ไอ้ ไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยมึงเจอกูหน่อยเจอกูเอ้ยแล้วโอ้โหมึงแม่งมี
อื้อฮือ
skill มึงโกงกูเฮ้ยอุ้ย
ไม่มีสกิลอะ
โอ้โห
นี่ไง การ์ดเหรอ
ต่อยกูโอ้ย
อุ๊ย กูเหนื่อย
มึงเลยกูเฮ้ยมึงไหนเสร็จกูไอ้เหี้ย
<chuckles>
มึงจะตายแล้วกูกูชาร์จเลยไอ้เหี้ยอืมอืมอืมอุ้ยก่อมึง
เดี๋ยว ไอ้
มึงหนักจังวะ
นี่ไง
นี่ไง
อ้อ
หมัดเดียวไอ้น้อง ก่อมึงหนักอ่ะไอ้เหี้ย อะไรครับ
ขอก่อนแล้วกัน
อะไรเอ้ยเอ้ยเฮ้ย เผลอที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 เผลอนี่อีอีเอ้ยมึงแตกมึงแตก
ไอ้เจ๊ เฮ้ย เฮ้ยกูเหนื่อย
แตก เฮ้ยนี่นี่บัตรกูเร็วกว่าหมัดกูยับเร็วกว่าเหี้ยกูยับเร็วกว่าแล้วกู
เฮ้ย ขอบ้างสิ
นี่ไงกูนี่ไง เฮ้ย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 ยังไงยังไงยังไงเอ้ยมี
เฮ้ย ยังไง
มีคนไอ้โซแซดดิพี่มาดูเราด้วยเหี้ย ใจเย็นครับเอ้ยนี่กูหลบนี่กูหลบเอ้ย
อุ๊ย นี่ไง
อุ้ยอุ้ยบัตรมึงแรงกว่ากูไอ้เจ
<chuckles> กูเหนื่อย กูเหนื่อย <chuckles> แน่จริงต่อยมา
ยีนี่แม่ง แม่ง step แม่ง step step เฮ้ย อุ้ยโอ้
นี่ไง <chuckles>
ยกูหลบกูหลบอุ้ย นี่
ไม่ ไม่สน
เฮ้ยไอ้ดาวกิโลลงกันเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เจ๊
หลบไป
อุ๊ย
นี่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 
อุ๊ยมันหลบได้ไอ้เหี้ย <chuckles>
ยังไงยังไงยังไงกูว่าอย่าเอ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ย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 
อุ๊ย <chuckles> ไอ้เจ๊
คำคำคำมอน
ๆ ๆ
อะไรกูบล็อกบล็อกบล็อกหมัดแย็บหมัดแย็บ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 เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้เฮ้ยจังหวะนี้กูเฮ้ยเฮ้ยโอ้
อุ๊ย ไป
นี่ นี่กูเคาน์เตอร์กูเป็นไงกู
อุ๊ย หลบ โอ้โฮ
ulti กูมาแล้วหมัดเคาน์เตอร์กูหลบไง
อัลติ มันใช้ไงอะ
กดตัว Q ไงมันขึ้นมาอยู่ข้างล่างอ่ะตรงกลางจออ่ะอุ้ย อุ้ย
<chuckles>
ดาวเลยเหรอเฮ้ยดาวเลยเหรอเฮ้ย
อุ๊ย กูอยากใช้บ้างอะ
ก็กดดิรอรอรอมันเต็มแล้วกดตัว Q
ของกูมัน มัน เก้าสิบ อะ
เฮ้ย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 เข้ามาเลยพี่อุ้ยเกินไปป่ะพี่เฮ้ย
เออ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
ขอนิดหนึ่ง
หมัดแยบแยบกูนี่กูแยบกูแยบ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 อืมกูหลบกูหลบเลยเฮ้ยคนมาดูกันเต็มเลยว่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะก็อยากดูเราสองคนกันแล้วเอ้ยทำอะไรครับจะอุ้ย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 อ้าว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 
อุ๊ย โอ๊ย เฮ้ย กูเหนื่อย <chuckles>
อ้าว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 ยังไงครับยังไงครับพี่กูจะตายแล้ว กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วแย่แล้วแย่แล้วอุ้ย
ไอ้
มันมันตอดกูมันตอดกูตอดกูเฮ้ยโอ้
หยอก ๆ หยอก ๆ
เฮ้ย
<laughs>
เหี้ยนี่แม่งเฮ้ยมึงว่ามันเหลืออีกกี่ยกวะให้นาง
นั่นดิ อาจจะยกสุดท้ายหรือเปล่า
เออว่ะอาจจะยกสุดท้าย
เฮ้ย เยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
<chuckles> เฮ้ย ๆ ๆ
เจออะไรเฮ้ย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 เจอเจอเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ไอ้เจ้อะ ขอก่อนแล้วกันไอ้เจ้
เฮ้ย กู
<chuckles>
กูตากูมั่งกูยับไว้ยับยับยับเหมยยับนี่ไงกู
<giggles> เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ขอคืน
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรครับกูเอ้ยเอ้ยไอ้เนี่ยแม่งไอ้กูกูบุกเลยกูยับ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 กู
<laughs> เฮ้ย
อะไรแยบแยบแยบกูแยบเฮ้ยกูแยบอืมไอ้กูแยบเอ้ยแยบแม่งหลบกูอืมกูบล็อกไง
อุ๊ย
เฮ้ยกู
อุ๊ย เดี๋ยว
เฮ้ยกูพุ่งมาหาเลยสวัสดีครับสุดหล่อเฮ้ยกูสแมัชเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับอะไรครับ เข้ามาเข้ามาเข้ามา ฮัลโหลนี่นี่กูนี่แยบแยบแยบกูเกาะแตกมึงเกาะแตกแตก เฮ้ย
เฮ้ย ขอคืน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกู อะไรครับสเต็ปอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊
<chuckles> ปา ๆ ทีนี้
นี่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 
ไอ้ มันเคาน์เตอร์ ยังไงอะ กูอยากรู้อะ
กูไม่รู้กูไม่รู้เพราะกูกูว่าต่อยคลิกซ้ายคลิกขวาเอ้ยเชียงซ้ายเชียงขวาเอ้ยขวาหน่อยขวาหน่อยเอ้ยซ้ายหน่อยเอ้ยแยบแยบแยบ
น่ะมึงหลบ มึงหลบอย่างงั้นยังไงวะ ไอ้เหี้ย
ก็ ก็แยบไงซ้ายเนี่ยแยบซ้ายขวาซ้ายขวา โอ
ไม่ใช่
้
ท่าหลบอะอุ๊ย
มึงเดินแล้วกด spacebar เกาะแตกไปดิเกาะแตกไปดิ
อุ๊ยมึงต่อย <unintelligible>
อุ้ยทำไม่ตายเหรอ
รอบกูแตกเลยเหรอ
เฮ้ยไอ้นี่แม่งทำไม่ตายใส่กู
<laughs> อ้าว ทำไมเลือดกูลดเองวะ
เฮ้ยหรือกูวะเฮ้ยไม่ใช่กูนี่หว่า
กูเลือดลดด้วย ตายคู่เหรอ
เออตายคู่เปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ท่าเท่ไอ้น้อง <chuckles>
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอัปประกัน
เออ
โอ้ยกู
เค โอ
กูตาย
อ้าว เฮ้ย กูชนะไอ้น้อง <chuckles>
ยี่มันโกงกูอ่ะ
เฮ้ย ท่ากูเท่กว่า <chuckles> สกิลตำนานอะน้อง
เอ้ย แล้วแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยเออว่ะ
<chuckles>
กดหนึ่งดิต่อยได้วะเฮ้ยต่อยได้เฮ้ยกูเย็บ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 
กูไม่สน <chuckles> กูเอาด้วย
กูต่อยกูต่อยเลยไอ้เหี้ยปืนเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
<chuckles> ฟู ฮะ
ไม่ได้ชนมาเหี้ยตะกี้เป็นอิปโป้ไอ้สัสเฮ้ยรอบนี้กูได้ชนว่ะมึงสนใจมาชนกับกูไหมวะฮะ
เอ๊ะ กูหมุนมั่งดีกว่า กูไม่อยากใช้แล้วกำปั้นเหล็กอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิก็เปลี่ยนดีครับก็เปลี่ยนดีครับก็เปลี่ยนเลย
แบบ ไม่อยากแบบชนะแบบใช้ของโกงอะ
เออไอ้มันเป็นระดับเขียวเหมือนกันน่ะมึงมาเลยมึงจะชนกับชนกับกูก็ได้นะ
กูได้ชนว่ะ มาไอ้น้อง
อ้าวมาเลยเฮียมึงมาเลยชนกับกูมึงเอาฝั่ง
ช่องไหนช่องไหน
มึงนี่ฝั่งนี้ไงเข้าดิเออ
<chuckles> ชนกับชน
<laughs> รอบนี้ ศักดิ์ศรีมันคำคอยน้อง skill มันเหมือนกันแล้วไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยกู uppercut ไอ้น้องอะไร
เฮ้ย
นี่กู
เฮ้ย
uppercut กู uppercut ไอ้น้อง
ทำไมอัปเปอร์คัตมีสีด้วยวะครั้งเนี้ย เฮ้ย เท่จัดเลย
uppercut ไอ้น้องเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เน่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  ไอ้นี่เฮ้ยโอ้ย อะไรครับอัปอุ้ยเฮ้ยหมัดมันรวมกับกูเอ้ย
อะไร ไม่เกี่ยว มันอยู่ที่ skill play ทั้งนั้น
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
หมดแรง
อะไร
<chuckles>
ยังเป็นหลบกูอีกแล้ว
หือ
come come on ครับอุ้ย
นี่ไง
อุ้ย
นี่ไง
อุ้ย
หล
บล็อกไงกูบล็อก
บๆ ๆ ต่อยไม่เข้าเลยเนี่ย นี่ไง
เอ๋ยบล็อกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอ ขอ ขอ
อุ้ย
นี่ไง เขาเรียกเพลิง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยมึงหมดแล้วมั้งมึงหมดมึงโอ๊ยเฮ้ยมึงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กูกูต่อยหน่อยเจ๊
หมดแรงกับ
กูต่อยไม่ได้ เฮ้ยกูต่อยกูต่อยก่อน
อุ๊ย โอ๊ยหมดแรงแล้ว <chuckles>
อืมอืมอืม นี่ไงแล้ว
ไอ้หมดแรง
นี่ไงตากูบ้างไอ้ชิบหายอืมอืมตากูตากูเหลือแค่นี้โอ๊ยกูก็สู้สู้สู้
อุ๊ย เออ อุ๊ย
นี่ไงนี่ไงนี่ นี่นี่
เฮ้ย
นี่ไงกูกู
เฮ้ย
ไอ้นี่ไอ้เชี่ยเชี่ย
อุ๊ย ต่อยไม่โดน
เชี่ยเชี่ยเชี่ยแล้วกูก็
อุ๊ย
นี่ไงนี่ไงโอ้ยยังไงล่ะครับโอ้ เฮ้ย โอ้กูดาวเลย
เอ๊ะ <chuckles>
พักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อนกูเป็นคนที่ไม่ล้มเว้ยกูจะไม่มีทางล้มโอ้ยเฮ้ยกรรมการกรรมการ
เกิดเกิดความได้เปรียบ <chuckles>
เฮ้ยทำไม
นักเลงอะ
เฮ้ย
นักเลงก็
อ้าวอ้าวหมดหมดหมดมึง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 หมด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 เหรอหมดเหรอเออ
ก่อนทั้งนั้นแหละอุ๊ย เหนื่อย อุ๊ย มึงก็หมดอะ
เอาเอ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยแตก อุ๊ยเหนื่อย
อ้าวอ้าวมึงอ้าวอ้าวมึงหมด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 
<chuckles> อุ๊ย
หมดหมดหมด
อุ๊ย <laughs>
โอ้ล้มเลย ล้มเลย
เอยแอนตี้ กูลดด้วยไอ้เหี้ย <chuckles>
สวัสดีคุณ เอ็ม แซด ด้วยนะครับผมใน Twitch เอ้ยจะต่อยกูอีกแล้ว
<chuckles>
เอ้ยเจอ
เขาเรียกเปิดก่อน เฮ้ย คุณ คือแบบการ์ดยังไม่เคยแตกเลยอะน้อง
แต่มึงล้มแล้วเฮ้ย นี่เอ้ย
เฮ้ย
มันเริ่มระแวงว่ะมันเริ่มระแวงว่ะ
จริงก็เข้ามา
เอาดิ
อุ๊ย
เอาดิเอาดิเอาดินี่เฮ้ยจังหวะนี้นี่นี่แล้วกูเฮ้ยกูเฮ้ย
อุ๊ย หมดแรงเหรอ
หมดหมดแรงแต่กูยังชกกับมึงได้อยู่ไงหมดแรงชุดได้อยู่ชกได้อยู่
อุ๊ย ไวกว่า
นี่นี่นี่โอ๊ยโอ๊ยอะไรครับโอ้ เฮ้ยจังหวะนี้โอ๊ย
<chuckles> ขอก่อน
กู
ขอก่อน อุ๊ย กูหมดแรง <chuckles>
อ่ะอ่ะอ่ะมึงหมดมึงหมดแรงเหรอหมดแรงก็ชกดิครับชกดิครับเฮ้ยกูหมดกูหมดกูหมดแรง
อุ๊ย
เฮ้ยกูหลอกกูหลอกกูไม่หมดกูไม่หมดนี่ไงนี่ไงนี่นี่เอ้ยกูหลอกหลอกหลอก
เฮ้ยขอหลบก่อน
หลอกหลอกกันน้องคำ
กูจะตายแล้ว
คำเอ้ยอะไรครับมึงชาร์จกูเหรอชาร์จกูเหรอ
ขอหน่อยหนึ่งไม่ได้เหรอ
ไม่ให้ครับอุ้ย เฮ้ย เอ้ยจังหวะนี้แหละอุ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยคอแตกคอแตก
เฮ้ยเกราะแตกอะน้อง <chuckles> อุ๊ย
เฮ้ย stamina หมดหมดใช่ไหมหมดใช่ไหมมึงหมดหมดใช่ไหมหมดใช่ไหมนี่นี่
หมดแรง อุ๊ย
หมด
ขอหลบก่อน
นี่ เฮ้ย
เฮ้ย <chuckles>
นี่ ดังสีมัน
Stamina หมดแล้วแม่งโคตรเหี้ยเลย <chuckles>
มันไม่คิดใจกูต่อยเลยหรือไงเฮ้ยจังหวะนี้
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอคืน
เฮ้ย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 บอกเฮ้ยโอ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 ้ยเฮ้ยมึงอาตามึงหมดตากูไอ้เทีย
<chuckles> อุ๊ย อุ๊ย มันสูสีว่ะครั้งเนี้ย
เฮ้ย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 มันมัน
อือ อือ
เฮ้ยโอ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 ้ยเจ๊ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเทียนี่
<chuckles> เฮ้ย
นี่ไงเกาะเกาะมึงแตกไอ้แสบเกาะมึงเฮ้ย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 กูชาร์จเลยไม่พักไม่พักต่อเนื่องต่อเนื่อง
อุ๊ย เฮ้ย คุยกันก่อน <chuckles> อุ๊ยโอ้โฮ ไม่เว้นคุยกันหน่อยเหรอ
ต่อเนื่องไอ้น้องก็ได้บุกลุยไง
เอาจริง เอาจริงตานี้เอาจริง
เอาจริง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 แล้วเอาจริงแล้ว เอาจริงเอาเอาจริงเอาจริงไงเอาจริงเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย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 มึนเหรอพี่มึนเหรอพี่โอ้ยชิบหายละเฮ้ยกูมึนกูมึนอ้าวกูบล็อกเอ้ยใจเย็นดิพี่
อุ๊ย ไม่ อุ๊ย Stamina กูหมด
เฮ้ยห้าวห้าว ห้าวจัดห้าวจัดคำคำ
อืออือ
เฮ้ย
อุ๊ย Stamina หมดเร็วจังวะ
เอ้ย อ้าวหมดเร็วก็ซัดต่อดิครับ ก็จะไปไหนนี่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 ไงนี่ไงแบบข้างบัดข้างแล้วนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊ไม่หลบ
เฮ้ย เขา อืออือ
ไม่หลบไม่หลบ
อือ <giggles>
นี่ เฮ้ยกู
เฮ้ย กอดหน่อยดิ เออ
ไอ้เหี้ยแม่งโอ้
<chuckles> ไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยแม่งสัตว์ต่อยอัดมุมโกมึงเล่นอัดมุมเหรอฮะเฮ้ยแต่กูยังไม่เคยล้มเลยนะเพื่อนมึงล้มไปตั้งรอบหนึ่งแล้ว
เฮ้ย มึงล้มไปแล้วพอ
อ้าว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 มึงจะชกกูจะเล่นกูนี่นี่นี่เกาะมึงแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหลบกู
เฮ้ย ไอ้ ไม่ <giggles>
เฮ้ยกูหลบได้นี่นี่นี่ไง คำคำเฮ้ยมีคน
เฮ้ยเดี๋ยวสิ ไม่เกี่ยว
นี่ไง มองเร็วกว่ากู โอ้
นี่ไง มึง ประมาท <chuckles> ประมาทเท่ากับตาย
เฮ้ย จังหวะโอ้ยกูจังหวะนี้กูกดไม่ได้เลยว่ะเจนะครับ
เฮ้ย
นี่ไงนี่นี่ นี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
<giggles> อย่า
เฮ้ย
ๆ คุณคิดจะทำอะไร อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเขาเรียกว่าสเต็ป
ทำไมอะ
เฮ้ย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 
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศักดิ์ศรีมันเริ่มจริงจังว่ะมันเริ่มจริงจัง
<chuckles> เฮ้ย แน่จริงไม่มาสักทีวะ
แยบเขาเรียกแยบเกาะแตกเกาะแตกแยบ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 แล้วก็นี่ไงครับแยบ
เฮ้ย ขอบ้างดิ
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับจริงจังจริงจัง
อัลติไม่มา
คำคำ
มันก็เข้าแบบนานแล้ว
อุ้ย
นี่ไง
อุ้ย อุ้ยเขาเรียกบล็อกไง
แรง อือ
อุ้ย
อืม
อุ้ย
คุณจะทำอะไรผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูจะตายเจ๊
เออ อุ๊ย
กูจะตายจริงอืมกูจะตายจริงนี่นี่ นี่ไงเขาเรียกบล็อก
เฮ้ย เกราะกูแตก
เฮ้ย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 กูทีเดียวกูจะตายแล้วเจทีเดียวกูจะตายแล้ว
<chuckles>
ออกมา
อะไร <giggles> ประมาทเท่ากับแพ้ <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ก็ชนะอีกแล้วน้อง
โอ้ยกูแพ้อีกแล้วเฮีย โอ้ยโอ้ย
กูได้ย่ามยาว
โอ้ย
ย่ามยาวคือเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยลุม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  นักเลงก็ลุมกันนี่เขาไม่นี่กันหรอกอืมอืมโอ้
ไม่สน ใครคือใคร ไม่สน
ลุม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 เจมึงมึงสู้กับหนวดหนวดแดงเอ้ยมึงสู้กับไอ้นี่แช่งเหรอ เอ้ยมึงเตรียมตัวตายน้องเฮ้ยกูเล่นหลังไงเฮียกูกูเล่นหลังไง
แทง <chuckles>
มึงเตรียมตัวตาย
แล้ว นี่ <chuckles>
มึงตายขอชนะนอกรอบหน่อยเย็ดไหม
นักสู้เขาไม่ต่อยข้างหลังเลยเว้ย <chuckles>
สัจจะไม่มีในหมู่โจรนี่มันมีใครเฮ้ยเฮ้ยมึงดูแฟนคลับเราโซแซดอี
รีเซ็ตตัวละคร
โซแซด
ไหน
โซแซดกู
ไหนขอดู มันอยู่ไหนวะ?
นี่เราอยู่บนไอเนี่ยบนเวทีเนี่ย นี่นี่นะ
เฮ้ย ๆ เฮ้ย ๆมัน
เอ้ย
มันย่อมันย่อ
เอ้ยมึงดูมึงดูโซแซดกูโคตรเอาไอ้เหี้ยนี่มีแฟนคลับเราอีกก็วะ
นี่ไง อุ๊ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วจังหวะนี้ครับโซแซด uppercut เย็บหมัดเข้าไปนะครับฝั่งอีกฝั่งก็หลบนะครับผมโซแซดยังเดินวนอยู่รอบอยู่ยังรู้ทำไงตกช็อตหมัดไปหนึ่งทีช็อกไปหนึ่งทีชกชก
เฮ้ยกุนเชียงนกเขาอะ เฮ้ย
ยังไงครับตั้งการหนึ่งทีตั้งการฝั่งหนึ่งต่อยแบบไม่ยั้งโอ้โหโซแซดต่อยแบบหมัดรัวๆจังหวะนี้กาแตกหรือไม่กาแตกครับจังหวะนี้ยังไงอือหือต่อยหนึ่งทีอย่าอื้อหือกาจะแตกไหมอีกฝั่งหนึ่งโซแซดออกถอยห่างออกมาครับเพื่อดูศัตรูอุ้ยอุ้ยโดนท่าไม่ตาย
กุนเชียงนกเขาอะ แรงหมด นี่ไงนี่ไงกุนเชียง
โซแซดโดนท่าไม่ตาย
<chuckles> อ้าว หลบอยู่ข้างหลัง
เออมาอยู่ข้างหลังวะเฮ้ยท่าอะไรวะ
<chuckles> เฮ้ย ไม่ ไม่ตายว่ะ อุ๊ยตาย
เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ยตัว
ไอ้น้องเขากูเป็นไงน้อง
มึงดูเลือดเหลือที่กระตึงเดียวแล้วโซแซดเพิ่งจะเพิ่งจะหนึ่งหนึ่งเห็นไหมเออแต้มมึงขึ้นมาดูนี่อ๋อโอ้โหจังหวะนี้อีกฝั่งหนึ่งแค้นโซแซดมากเลยครับจังหวะนี้โซแซดยังไงยังเดินถอยห่างอยู่แล้วแยบไปหนึ่งที
เฮ้ยมันแค่ หนึ่งหนึ่ง ไง มันสาม ยก
uppercut ไปครับแยบไปอีกทีเดียวมันจะตายแล้วจังหวะนี้ยังคงตั้งการอยู่เพื่อรอศัตรูตอนท้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยโซแซด
นี่ไง นี่ไง ๆ
โซแซดยังไงโซแซดยังไงโซแซดบุกครับจังหวะนี้บอกเลย อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ต่อยแบบไม่ยั้งโซแซดยังคงการกาจะแตกแล้วยังไงครับอุ้ยโอ้ยโอ้ยโซแซดโอ้ยโซแซด
เฮ้ยสุดซัดรัวเลยว่ะ
โอ้ยโอ้ยมันมันเล่นโซแซดกูมันเล่นโซแซดกูเฮ้ยเฮ้ย ulti ไปแล้วจังหวะนี้โซแซดเรา
<chuckles> เฮ้ยน้องเขากูเอาจริงเฮ้ย
ulti ไปแล้วครับจังหวะนี้บอกเลยว่าอีกฝั่งหนึ่งตายแน่นอน
<chuckles>
สองหนึ่งว่ะ
เฮ้ยแต่ โซแซด โซแซดมันเลือดเกินครึ่งแล้วนะ
เอ้ยแต่อีกฝั่งหนึ่งก็ก็เหมือนกันป่าวะ
ไม่ มันเพิ่งรีไง ก็มาปุ๊บก็โดนต่อยตายไง
มึงดูโซแซดขนาดเพิ่งรีตอนนั้นก็ยังโดนต่อยเหลือแค่นี้เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นโซแซดแก้แค้นเลยเอาเลยโซแซดต่อยแบบหมัดรัวอย่าไม่ต้องไม่ต้องรอเชิงครับโซแซดต่อยแบบหมัดรัวๆไปเลยจังหวะนี้เอ้ยเอาเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงคุยอะไร เฮ้ยเฮ้ยนี่มึงเล่นกับกูมึงคุยอะไรไอ้สัตว์ท่าไม้ตายแม่ง
<laughs> เฮ้ย <laughs> อ๋อเก็บท่าไม้ตายใส่กูด้วยเหรอ
คุยอะไร นอกสนามเหรอมึงนอกสนามเหรอมึงอะฮะ
เฮ้ย
เทียอะไรเทีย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 มึงเล่นกู
กูไปแล้ว <chuckles> อะลอง
เล่นกูยังไง
กูยอม
ยังไงอืมเล่นกูเล่นกูไอ้ยี่นี่อืมเล่นกูเฮ้ยเอ้ยอืม
อืม ลงสนามแล้ว
อืม
นี่ไง
เล่นเล่นกูมึงเออ
เฮ้ย กูยอมแล้ว กูยอมแล้ว
อ่ายอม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 
<chuckles>
ยอมพ่อ
ยอมเหี้ยอะไร
ยอมพ่อ
<chuckles>
โอ้โหไอ้ยี่นี่เฮ้ยอ้าวเอาเกาะหมดเอาเหนื่อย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 เหรอเหนื่อยเหนื่อยอืมอืมแยบไปดิแยบเอาแยบเอาแตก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 ครับยังไงเฮ้ยอ้าวเกาะแตกเกาะแตกครับเดี๋ยวกว่านี้นี่
เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยเกราะแตก อา เหนื่อยอะน้อง
เออ
<chuckles>
อุ้ย
เฮ้ย เหนื่อย <chuckles>
เอาเหนื่อยเหนื่อยก็ซัดต่อดิครับอืมเฮ้ยกู เอออ้าวอ้าวยังไงครับยังไงเอาแตกแยบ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 
เฮ้ย เออ
นี่ไง
อุ๊ย
เฮ้ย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 มีคนมาแจกมีคนมาแจก
<chuckles> โดนรุม
มีคนมาแจก
<chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย คุณอย่าหนีผมสิ
เฮ้ยมีคุณโซโล่โซโล่โซโล่เพย์ศูนย์เก้ากด follow มาขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายแล้วเออโหลเอาเอากูกู
อ้าว
ใครมันผลักกูเข้ามาสู้วะ
<laughs> ส่งขึ้นสังเวียนไอ้น้อง <chuckles>
เข้ามาเซนิสึมึงเข้ามาเฮ้ยมันดูเชิงมากเลยว่ะเฮียมึงดูนวมที่มันใส่ดิมันดูเหมือนเก่าเกมมากเลยแย่แล้วกูเฮ้ยกูเฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยหลบนะ
เฮ้ย
นี่ เฮ้ย
เฮ้ย ดูสิ อย่ามาต่อยสิ
เฮ้ยเฮ้ย
โถ่
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม โอ้โหอุ้ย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 กูจะต่อยมันโดนสักหมัดไหมเนี่ยโอ้ย โอ้โหมึงดูดิเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยขอขอหมัดเดียวขอหมัดเดียวขอหมัดเดียวอืมกูเฮ้ยกูออกเกมเลยกูกลับ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โฮ <chuckles>
bye bye